เพื่อพระพุทธศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม วันนี้วันวันจันทร์ที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระอาสาฬหบูชาครั้งที่ยี่สิบสอง วันจันทร์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ด วันนี้เป็นวันโกน พรุ่งนี้วันพระ เวลาที่เรา <coughs> ไปตามสามสี่แยกที่มีขายพวงมาลัย ก็จะมีป้ายติดไปที่หมวกบ้างแขวนคอบ้าง พรุ่งนี้วันพระ พอถึงวันพระ ก็จะมีป้ายอีกเหมือนกัน ติดที่หมวก หรือติดแขวนที่คอว่า <laughs> วันพระเฉยๆจะไม่มีคำว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้ แต่ถ้าวันใด หยิบป้ายผิด ติดที่หมวกติดที่แขวนที่คอว่าพรุ่งนี้วันพระ คนก็จะต้องทักท้วง ว่าไม่ใช่ ต้องเป็นวันนี้ถึงจะเป็นวันพระ เมื่อวานนี้ก็อะไรไม่รู้เข้าตา ตาก็เคืองไปข้างหนึ่ง เช้าขึ้นมานี่ก็ยังไม่หายดี มันก็ยังระคายเคืองอยู่เหมือนเดิมตาแดงไปข้างหนึ่ง แต่ว่า คงมองไม่เห็นเพราะเราไม่ได้โคลดอัพเข้ามาใกล้ๆ <coughs> พอตา มันมี หน้าที่ในการมอง คือใน เพราะเราเริ่มที่จะเข้าใจว่า เราทำอะไรไม่ได้จริงๆ แม้เราจะตั้งใจกำหนดว่าจะคิดจะคิดจะคิดแต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ มันเป็นไปอย่างนั้น ในการบำเพ็ญบารมีของพระ ของพระมหาโพธิสัตว์ ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยใช้เวลานานมาก เป็นยี่สิบอสงไขย ก่อนการ ก่อนการได้รับคำพยากรณ์ จนกระทั่ง หลังได้รับคำพยากรณ์นี้ตั้งเสียอสงไขยแสนกัป เพื่อความเข้าใจ การบำเพ็ญบารมีเพื่อความเข้าใจมีบารมีอยู่ หลายข้อที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี วิริยะบารมีขันติบารมี